สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ ผมมาส่งมอบรถกัดถนนให้ บริษัท ไม่ใช่สิหจกส่องกิจก่อสร้างนะครับ สังกัดอยู่พื้นที่นากยาด อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ แต่ณตอนนี้ผมอยู่ที่แยกควนกรวดนะครับ หรือแยก ปรางชัยนะครับ ก็พอดีไซต์งานของลูกค้าที่กัดถนนหรือรีไซคลิ่งถนนอยู่ พื้นที่หน้าวัดสำเภาใต้นะครับ ก็ ฝั่งนี้รู้สึกจะติดเขตอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ ก็ จะเข้าได้อยู่สองทาง นะครับสามทางเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ทางที่หนึ่งก็เส้นท่าช้าง ทะเลน้อยนะครับ แต่ว่าจะมีถนนตัวเอสเยอะนะครับ ก็รถเราสูงและก็บรรทุกหนักนะครับ ผมเลยไม่นำเข้ามา แล้วก็อีกทางหนึ่งที่แยกสายยวนครับ แล้วไปวนที่เมืองเก่า ที่วัดเมืองเก่านะครับ ก็เขาเมือง แต่ว่าติดปัญหาเรื่อง ต้นไม้และก็สาย ไฟหรือ สาย เคเบิลต่างๆนะครับ เตี้ย ก็เลย ไม่เข้านะครับ ก็เลยจุดนี้ผมเลยมาเข้าเส้นนี้เป็นหลักนะครับ ก็ ถือว่า เหมาะสมที่สุดผม survey หมดแล้วนะครับถ้าไม่เข้าเส้นนี้อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเข้าทาง บ้านแร่นะครับ ก็เส้นถนนเส้นตรงนะครับ ก็ตอนนี้ รถที่ผมนำมาให้ลูกค้าใช้งานอยู่ อยู่พื้นที่ บ้านท่าเผานะครับ อยู่หน้าวัดท่าเผา ก็น่าจะเขตอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงนะครับ แต่ว่าอยู่ติดกับ ใกล้ๆกับสะพานท่าเผาหรือ อที่ เรียกตรงๆก็รู้สึกว่าจะเป็น คิงคองรีสอร์ทที่มีคนมาเที่ยวอยู่นั่นเองนะครับ ก็ท่านใดสนใจรถตักรถกัด หรือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นโลโก้ของ XCMG อย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็ บังเอิญว่ารถส่วนสูงประมาณสัก น่าจะประมาณสามเมตร สี่เมตรต้นๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยต้อง อาให้ช่างชายที่อยู่ด้านหน้า ขับ ดูพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็ผมประกบด้านหลังนะครับ ก็